สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอา ขนมปัง มาให้มาทำบุญอีกแล้วนะคะ <laughs> พอเต็มเลย เดือ <laughs> นี่นะคะอดอดตา นี่ก็ ก็ก็ นี่นะคะ โอ้ยไปข้างล่างไม่ได้ไม่ได้อาลัด เออขึ้นละมา ไม่ได้อาลัดเลยนะ
No mene, mene.
ไม่ได้ขึ้นละมา <laughs> มา วันนี้ขอให้มีความโชคดีนะ ก็มี มีคนมาให้เด็กเด็กเขาก็จะเอาอาหารมาให้นะคะ ตรงโน้น เอาเสียมไปนี่ไล่ค่ะ
No laita itse, mä laitan leipää.
บัวก็ คาเมรา
No en mä nyt voi kameraa pitää ja laittaa leipää.
เนี่ย พ่อใหญ่แกก็อยากให้เอ่ออาหารสัตว์ด้วยนะคะ แกบอก ฉันไม่ทายให้เธอหรอกฉันจะให้ขนมปังให้ ให้อาหารสัตว์เหมือนกันวันวันนี้ก็มีนกด้วยนะคะนกดำนกอีกา เต็มอยู่นะเกาะอยู่ตรงรถหนาวนะคะอาหารอาหารไม่ได้วันนี้แปดองศา เนี่ย อันอันอันตายกก็ไปกันหนาวก็ไม่ค่อยอันนั้นนะคะมาขอ <laughs> มี เนี่ย เนี่ย อาทิตย์หนึ่งเราพวกเราจะเอาอาหารมาให้อาทิตย์หนึ่งค่ะเพราะว่า ขนมปังก็แพงมากเลยนะคะ ตกเฉลี่ยเอ่อ เมล็ดอะไรแทนตะวันนะแปดยูโรนะพี่น้อง เมล็ดทานตะวัน เนี่ย เด็กน้อยก็เอามาอาหารสัตว์มาให้นะคะเป็นเมล็ดผักเอ้ยเมล็ดไอ้ทานตะวันนะคะ เดี๋ยวขอแฟนเขาไม่อยากถ่ายให้นะคะ ก็เขาก็อยากให้อาหารสัตว์เหมือนกัน นี่นะคะจะได้โชคดีเราจะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงจะได้มีโชคลาภนะคะ การงานการเงินไม่ขัด ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ